แม่เฮ็ดหยังอ่ะ หมูหยองหมูหยองเฮ็ดหยังอ่ะน่ะ หมูหยองเฮ็ดหยังอ่ะน่ะ <laughs> หมูหยองอาบน้ำ หมูหยองมาอาบน้ำอยู่นะ นี่หมูหยองได้อาบน้ำอยู่สาบัวเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆ อึ๊บ <laughs> หมูหยอง ยังอาบน้ำกับแม่แต่ ฮะ ป้าที่มีหมองอาบน้ำส่วนตัวที่ที่บรรยากาศแท้ว่ะ อาบน้ำอยู่หน้าแม่อยู่สาส่วนตัว
เกิดพอแต่บอกเก็บหลายนะมีหลายเนาะเรียนตนฮะ
<laughs> เดี๋ยวเตือนเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวเตือนน้ำกลนเลย
ฮะ แม่ไปฮะแม่ไปอยู่แม่ก็ไปหาแม่ก็ไปหาหมาไถเสมอสิ ฮะ
อีหลาเดี๋ยวเตือนน้ำกลนเลยอีหลาว่าอยู่บ้านเนาะไปเฮ็ดงานมาทุกคน
บอกจังว่าแม่ที่แม่ไปไปแม่ไปเฮ็ดหาให้แต่เนาะ
เออ
พวกไม้
หมูหยองก็ยืนให้แม่อาบดีแท้หมูหยองหมูหยองเย็นดีบ่ เอ๊ะ เล็กหน่อยเย็นดีบ่จ้าเล็กหน่อยแม่อาบน้ำให้เย็นดีแต่จ้า มีสปาส่วนโตเด้หมูหยองอ่ะ
มาเนี่ยฮะเดี๋ยวมาเอาพี่
แม่เอื้อนก็ย่างน้ำกลนเด้แม่เอื้อน ถ้าย่างไปเลิกแล้วมันสิตกน้ำเด้ <laughs>
เออ
เลี้ยงคักก็ลูกอีก ว่าน่ะ หมูหยองมาหน้าหมูหยองกับมาเล่นน้ำมาอาบน้ำอยู่หน้า ตาอักเสบ มื้อนี้ไปหาหมอหมอบอกว่าขนตาแง่ตา เฮ็ดให้หมูหยองตาอักเสบ หมอก็เลยให้บอกว่าให้เอากรรไกร กรรไกรที่เขาเลี่ยมๆอันน้อยๆอ่ะ ตัดขนตาออกให้หมูหยอง แล้วก็ให้หยอดยา ให้หยอดยาหยอดตาข้างละสองหยด เช้าแลง เออส่วนตาที่ว่ามันเป็นฝ้าเป็นต้ออ่ะหมอบอกว่า วุ้นในตาเสื่อมเพราะว่าหมูหยองเฒ่าแล้ว เป็นหมาเฒ่าแล้วรักษาบ่ได้ คันบ่เจ็บบ่ปวดก็ปล่อยเขาอยู่แบบนี้เพราะมันรักษาบ่ได้ ก็สิกลายเป็นหมาตาฟาง หมาตาฟางหมาเฒ่าแล้ว เออตาอักเสบก็หยอดตาเอา ขนตายาว หมาพันธุ์นี้เป็นหมาขี้ฮ้อนจ้ะว่าแตมาหน้ามักมาเล่นน้ำโลด ขี้โพล่างไว้แม่ขี้โพกับหาง ซิดได้ป่ะเนี่ยนั่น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 ว่าแล้วว่าสิซิด
ใจหลาน ไปไปไป
<laughs> อย่ามาซิดใจอีหลาเด้อ
ไป
โอ้ยัง
ไปไป
โอ้ยัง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  ยัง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 ถึงแล้ว หมูหยองกะสิมักมานอนอยู่ใต้เถียงนา ไปเด้อจ้ะ หมูหยองสิมักไปนอนอยู่ใต้เถียงนาเย็นๆเห็นไหม เห็นไหมจ้ะเห็นไหม เห็นไหมจ้ะหมูหยอง เห็นไหมจ้ะ ดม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  ปล่อยแห้งธรรมชาติเลยขวดขวดคนแจ้งหาง อ้ายสิทธิ์ <laughs> ยังยัง ยัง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  ยังยังยัง จ้าข้าสันกะขอลาไปก่อนนะจ้า DekBanNok Channel สวัสดีจ้า